ในยุคอนาคตที่ล้ำสมัยแห่งสยามเทคโนโลยีได้เจริญก้าวหน้าเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดผู้คนดำรงชีวิตท่ามกลางเมืองที่สว่างไสวด้วยพลังงานสะอาดและหุ่นยนต์อัจฉริยะทุกสิ่งรอบตัวดูทันสมัยเต็มไปด้วยนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนโดยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ตั้งแต่การคมนาคมสาธารณะไปจนถึงการแพทย์ที่ใช้หุ่นยนต์ ช่วยผ่าตัดไม่มีใครเคยคิดว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจะทำงานผิดพลาดหรือไม่สามารถป้องกันภัยจากศัตรูที่ไม่เคยมีใครคาดถึงได้ ภายใต้ความสงบสุขที่เทคโนโลยีได้มอบให้กลับมีภัยคุกคามที่เก่าแก่เกินกว่าที่เทคโนโลยีใดๆจะรับมือได้วิญญาณร้าย จากตำนานโบราณของไทยได้เริ่มปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งผีเปรตผีกระสือผีกองกอยและวิญญาณเฮี้ยนอื่นๆที่เคยเป็นเพียงนิทานบอกเล่าในหมู่คนรุ่นก่อนกลับมาเรืองอำนาจอีกครั้งพร้อมกับพลังแห่งความมืดที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมี เทคโนโลยีสมัยใหม่กับการเผชิญหน้าภัยจากวิญญาณ วิญญาณร้ายเหล่านี้ไม่เหมือนกับสิ่งที่โลกเคยเผชิญมาก่อนพวกมันไม่เพียงแต่ใช้ความมืด และความน่ากลัวตามตำนานในการครอบงำมนุษย์แต่ยังสามารถแทรกซึมเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีและสร้างความปั่นป่วนในโลกอนาคตนี้เทคโนโลยีที่มนุษย์คิดว่าเป็นแหล่งพลังงานที่แข็งแกร่งกลับต้องพ่ายแพ้ต่อวิญญาณร้ายที่ไม่มีรูปร่างชัดเจน เครื่องมือที่เคยใช้ในการป้องกันหายนะธรรมชาติอย่างโดรนตรวจจับภัยพิบัติหรือแม้กระทั่งระบบตรวจจับอัจฉริยะที่ใช้ เอ ไอ กลับถูกปั่นป่วนโดยวิญญาณร้ายยอหุ่นยนต์ที่เคยเป็นเพื่อนช่วยเหลือในบ้านกลับทำงานผิดปกติเมื่อถูกพลังงานแห่งความมืดแทรกแซงการสื่อสารทั่วโลกเริ่มถูกรบกวนด้วยคลื่นวิญญาณที่ไม่สามารถตรวจจับได้จากเทคโนโลยีที่มนุษย์พัฒนามา บทนำสู่การต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร ในหมู่บ้านโบราณที่ถูกซ่อนไว้ลึกในป่าดิบชื้นของสยามมีผู้เฒ่าปราชญ์ผู้เฝ้ารอคอยเวลานี้มาอย่างยาวนานเขาเป็นผู้ที่รู้จักกับตำนานและคำทำนายของเกราะแห่งสองยุคเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้กับวิญญาณร้ายเกราะนี้ไม่เหมือนเกราะใดๆที่เคยมีในอดีตมันถูกสร้างขึ้นจากการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุคกับคาถาโบราณพลังที่ได้จากเกราะนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยในการต่อสู้กับวิญญาณร้ายได้แต่ยังสามารถควบคุมและบิดเบือนเทคโนโลยีที่วิญญาณแทรกแซงได้อีกด้วย ผู้เฒ่าได้ฝึกฝนทั้งวิทยายุทธและความรู้โบราณเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปรากฏตัวของวิญญาณร้ายและเพื่อมอบเกราะนี้ให้กับผู้ถูกเลือกซึ่งก็คือขุนอินทร์ชายหนุ่มผู้ที่เกิดในเมืองใหญ่แต่เติบโตมาพร้อมกับการยึดถือความเชื่อและวิถีชีวิตแบบไทยโบราณขุนอินทร์เป็นทหารที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยี เขาสามารถใช้ระบบควบคุมหุ่นยนต์สั่งการโดรนและวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนั่นทำให้เขาเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้สืบทอดเกราะแห่งสองยุค การเตรียมพร้อมของขุนอินทร์ คืนหนึ่งขุนอินทร์ได้รับการติดต่อจากผู้เฒ่าผ่านความฝันในฝันนั้นเขาได้เห็นภาพของผู้เฒ่าผู้มีเคราขาวยาวนั่งอยู่ท่ามกลางกองไฟที่ลุกโชนช่วงผู้เฒ่าได้กล่าวว่าถึงเวลาของเจ้าแล้วขุนอินทร์วิญญาณร้ายกำลังตื่นขึ้นอีกครั้งเจ้าต้องสวมเกราะนี้และทำหน้าที่ของเจ้าขุนอินทร์ตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกถึงหน้าที่ที่ต้องทำเขาออกเดินทางไปยังหมู่บ้านลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเพื่อพบกับผู้เฒ่าและรับเกราะศักดิ์สิทธิ์ เกราะที่ขุนอินได้รับนั้นไม่เหมือนสิ่งใดที่เขาเคยเห็นมันถูกสร้างขึ้นจากโลหะผสมพิเศษ ที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไฮเทคได้แต่ยังคงรักษาความเป็นเกราะโบราณไว้เกราะนี้มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปร่างตามสถานการณ์และยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนสอดแนมระบบป้องกันอัตโนมัติและเทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆที่จะช่วยในการต่อสู้กับวิญญาณร้าย เกราะแห่งสองยุคทำให้ขุนอินมีพละกำลังที่มหาศาลและยังมีพลังในการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีทำให้เขาสามารถควบคุมหุ่นยนต์ที่ถูกแทรกแซงจากวิญญาณร้ายได้ผู้เฒ่าได้บอกกับขุนอินว่าเจ้าไม่เพียงแต่ต้องใช้พลังแห่งเทคโนโลยีแต่ยังต้องเข้าใจพลังแห่งจิตวิญญาณที่มาพร้อมกับเกราะนี้ด้วยเจ้าต้องใช้มันอย่างชาญฉลาดเพราะนี่คือสิ่งเดียวที่สามารถต่อกรกับวิญญาณร้ายได้ เทคโนโลยีผสานคาถาโบราณ เกราะนี้ยังมาพร้อมกับคาถาโบราณที่ถูกผูกไว้ในระบบพลังงานซึ่งสามารถสร้างเกราะป้องกันวิญญาณและยิงคลื่นพลังที่สามารถทำลายพลังงานด้านลบได้นอกจากนั้นเกราะยังมีฟังก์ชันการเชื่อมต่อกับโดรนตรวจจับวิญญาณ ซึ่งสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของวิญญาณร้ายได้แบบเรียลไทม์ขุนอินสามารถใช้ข้อมูลจากโดรนเพื่อตัดสินใจในการต่อสู้รวมถึงสามารถส่งคำสั่งไปยังหุ่นยนต์ผู้ช่วยที่ติดตั้งระบบป้องกันวิญญาณให้ช่วยเสริมพลังในการต่อสู้ นอกจากนี้ขุนอินยังใช้เกราะในการสื่อสารกับเครือข่ายของเหล่าทหารที่ยังคงต่อสู้ในเมืองเพื่อประสานงานกับหน่วยป้องกันวิญญาณร้ายระบบ เอ ไอ ที่เชื่อมต่อกับเกราะจะช่วยในการวิเคราะห์สถานการณ์และช่วยประเมินการใช้พลังของเกราะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดการใช้เทคโนโลยีนี้ทำให้ขุนอินสามารถควบคุมและปกป้องตัวเองในขณะที่ต่อสู้กับวิญญาณร้ายได้อย่างแม่นยำ การเผชิญหน้ากับผีกระสือ ศัตรูแรกที่ขุนอินต้องเผชิญคือผีกระสือวิญญาณร้ายที่เคยเป็นหญิงสาวซึ่งถูกคำสาปผีกระสือปรากฏตัวในหมู่บ้านชนบทเล็กๆที่อยู่ไกลออกไปมันมีหัวลอยได้และไส้ที่ห้อยลงมาพร้อมกับแสงเรืองสีเขียวขุนอินใช้โดรนตรวจจับการเคลื่อนไหวของผีกระสือและวางแผนการต่อสู้โดยใช้ข้อมูลจากระบบ เอ ไอ ที่วิเคราะห์พลังของผี เมื่อผีกระสือลอยเข้ามาใกล้ขุนอินสามารถสัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของมัน เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังก้องในอากาศขุนอินไม่ลังเลเขาใช้เกราะแห่งสองยุคที่ติดตั้งระบบป้องกันวิญญาณปลดปล่อยแสงสีทองสว่างวาบออกมาจากเกราะพลังงานแสงที่แผ่ออกมานั้นไม่เพียงแค่ขับไล่ผีกระสือให้ถอยหนีแต่มันยังช่วยยับยั้งพลังลึกลับที่แผ่จากวิญญาณชั่วร้ายได้อีกด้วย การวางแผนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ก่อนที่จะเข้าต่อสู้ขุนอินได้ส่งโดรนสอดแนมบินเหนือหมู่บ้าน ทำให้เขาได้ภาพรวมของการเคลื่อนไหวของผีกระสือทุกทิศทางนอกจากนี้ เอ ไอ ในเกราะยังช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของผีกระสือจากข้อมูลเก่าๆที่ถูกบันทึกไว้ในระบบความสามารถของ เอ ไอ นี้สามารถวิเคราะห์ได้ว่าผีกระสือมักจะล่าช่วงกลางดึกและมักโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งแสงหรือพลังงานเมื่อทราบเช่นนั้นขุนอินได้วางแผนสร้างแหล่งพลังงานเทียมเพื่อล่อผีกระสือให้เข้ามาในตำแหน่งที่เขาเตรียมไว้ ขุนอินใช้พลังจากเกราะเพื่อควบคุมโดรนให้บินเป็นวงกลมล่อผีกระสือเข้ามาในตำแหน่งที่เขาตั้งรับอยู่การใช้เทคโนโลยีทำให้เขาสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของผีได้อย่างละเอียดขุนอินสั่งโดรนให้ปล่อยคลื่นแสงล่อให้ผีกระสือเข้ามาใกล้ในขณะที่ตัวเขาเตรียมตัวพร้อมที่จะโจมตี การต่อสู้ที่ยาวนาน เมื่อกระสือถูกล่อเข้ามาในตำแหน่งที่เตรียมไว้ขุนอินใช้ฟังก์ชันยิงคลื่นพลังจากเกราะแสงสีทองพุ่งออกจากเกราะเข้าหาผีกระสือทันทีแต่ด้วยความเร็วและพลังแห่งความมืดผีกระสือสามารถหลบหนีได้อย่างหวุดหวิดมันพุ่งเข้าหาขุนอินพร้อมกับปล่อยแสงสีเขียวที่รุนแรงขุนอินเปิดใช้ระบบป้องกันที่เกราะสร้างขึ้นแสงสีทองที่เปล่งออกมารอบตัวเขาทำให้พลังงานจากผีกระสือไม่สามารถเจาะทะลุผ่านเข้าไปได้ เสียงกรีดร้องของผีกระสือดังก้องท่ามกลางความมืดขุนอินรู้ว่าเขาต้องหยุดมันให้ได้ก่อนที่มันจะทำลายหมู่บ้านทั้งหมดเขาปลดปล่อยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมจากเกราะแห่งสองยุคซึ่งเชื่อมต่อกับระบบพลังงานของโดรนและหุ่นยนต์ที่เขาเตรียมไว้หุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมให้ปล่อยคลื่นพลังงานตรงกับช่วงเวลาที่ขุนอินโจมตีช่วยเสริมแรงในการโจมตีอย่างรุนแรงทำให้ผีกระสือไม่สามารถหลบหนีได้อีก เมื่อคลื่นพลังถูกปล่อยออกไปเป็นครั้งสุดท้ายร่างของผีกระสือก็ถูกทำลายร่างที่เคยลอยอยู่กลางอากาศกลายเป็นฝุ่นละอองที่แผ่ออกไปในอากาศก่อนจะคาออยอยจางหายไปขุนอินหอบหายใจแต่เขารู้ว่านี่เป็นเพียงการต่อสู้ครั้งแรกเท่านั้นเพราะยังมีศัตรูที่ไร้กาจยิ่งกว่าผีกระสือรอเขาอยู่ เผชิญหน้ากับผีเปรต หลังจากที่ขุนอินจัดการผีกระสือได้เขาได้รับข่าวจากหมู่บ้านอื่น ที่อยู่ไกลออกไปว่ามีผีเปรตปรากฏตัวในทุ่งนาที่เงียบสงบหมู่บ้านเล็กๆที่เคยสงบสุขถูกปกคลุมด้วยเงามืดผีเปรตร่างสูงใหญ่เท่าต้นไม้ปรากฏกายอยู่ท่ามกลางทุ่งนาร่างของมันบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัวเหมือนศพที่ถูกยืดร่างออกเสียงกรีดร้องของมันดังไปไกลหลายกิโลเมตรทำให้ผู้คนหวาดกลัวจนถึงขนาดไม่กล้าออกจากบ้าน ขุนอินต้องใช้การวางแผนที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมเพราะผีเปรตไม่เพียงแต่มีพลังมหาศาล มันยังสามารถเรียกพลังงานมืดมาห้อมล้อมตัวเองได้การใช้แสงจากเกราะธรรมดาไม่อาจทำลายมันได้ขุนอินตัดสินใจใช้โดรนตรวจจับพลังงานที่มีความสามารถในการตรวจจับพลังงานลึกลับของผีเปรตและเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์การเคลื่อนไหวและพลังงานของผีเปรต การวางแผนด้วยข้อมูลจากโดรนและ เอ ไอ เอ ไอ ในเกราะของขุนอินช่วยวิเคราะห์รูปแบบการเคลื่อนไหวของผีเปรตจากการจับภาพด้วยโดรนข้อมูลนี้ช่วยให้ขุนอินทราบว่าผีเปรตจะใช้พลังงานมืดจากใต้ดินในการป้องกันตัวเองขุนอินจึงตัดสินใจที่จะโจมตีผีเปรตจากมุมที่มันไม่สามารถเห็นได้เขาใช้โดรนหลายลำบินรอบตัวผีเปรตเพื่อล่อให้มันเปิดเผยพลังงานที่แอบแฝงอยู่จากนั้นใช้เกราะของเขาปลดปล่อยคลื่นพลังที่สามารถเจาะผ่านพลังงานมืดของผีเปรตได้ เมื่อผีเปรตเห็นโดรนบินเข้ามาใกล้มันเริ่มใช้พลังงานมืดเพื่อป้องกันตัวเองแต่นั่นคือสิ่งที่ขุนอินรอคอยเขาปล่อยพลังจากเกราะออกไปในทันทีแสงสีทองที่พุ่งออกจากเกราะแห่งสองยุคทะลวงผ่านพลังงานมืดของผีเปรตและโจมตีเข้ากลางร่างของมันร่างยักษ์ย้ายของผีเปรตสั่นสะเทือนก่อนจะระเบิดออกเป็นเศษแสงสีดำที่สลายหายไปในอากาศ การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ขุนอินรู้ว่าผีที่เขาต้องเผชิญไม่ใช่แค่มีพลังมหาศาลเท่านั้น แต่มันยังมีความสามารถในการแทรกแซงพลังงานและเทคโนโลยีเขาต้องพึ่งพาทั้งความสามารถของเกราะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการต่อสู้ ศึกสุดท้ายกับผีนางตานี หลังจากที่ขุนอินทร์สามารถจัดการผีเปรตได้เขาได้รับข่าวว่า ในป่าลึกมีผีนางตานีปรากฏตัวขึ้นผีนางตานีเป็นวิญญาณหญิงสาวที่ถูกคำสาปให้สิงสู่ในต้นกล้วยนางตานีมีความงดงามที่สามารถล่อลวงมนุษย์ให้หลงรักแต่ในขณะเดียวกันเธอก็มีพลังอันตรายที่สามารถทำลายล้างผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้ การเผชิญหน้ากับผีนางตานีเป็นการต่อสู้ที่ยากเย็นกว่าที่ขุนอินทร์เคยเผชิญมาเพราะผีนางตานีไม่ได้ใช้พละกำลังในการโจมตีแต่เธอใช้ความงามและมนต์ดำในการควบคุมจิตใจขุนอินทร์รู้ว่าการใช้เทคโนโลยีธรรมดาไม่สามารถต่อกรกับพลังทางจิตของผีนางตานีได้ ดังนั้นเขาจึงใช้คาถาที่ผูกติดอยู่ในเกราะเพื่อป้องกันจิตใจจากมนต์ดำของเธอ เมื่อขุนอินทร์เดินเข้าสู่ป่าลึกเสียงใบไม้สั่นไหวเบาๆในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยหมอกนางตานียืนอยู่ใต้ต้นกล้วยใหญ่อย่างสง่างามความเงียบสงบที่รายล้อมนางตานีนั้นดูน่าหวาดกลัวแต่ในขณะเดียวกันก็เปี่ยมไปด้วยพลังที่แฝงอันตรายขุนอินทร์รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดาการที่นางตานีสามารถควบคุมพลังจิตใจของมนุษย์ได้ทำให้การโจมตีทางกายภาพหรือการปล่อยพลังธรรมดาไม่สามารถทำลายนางได้ง่าย ฮ่าฮ่า การใช้พลังของเกราะเพื่อต่อกรกับพลังจิต ขุนอินทร์ตัดสินใจใช้พลังแห่งสองยุคจากเกราะไม่ใช่เพียงแค่ปล่อยแสงสีทองออกมาอย่างที่เคยทำแต่ในครั้งนี้เขาใช้ความสามารถในการสร้างเกราะป้องกันทางจิตใจที่ผูกติดกับคาถาโบราณเกราะแห่งสองยุคมีฟังก์ชันพิเศษในการสร้างโล่ป้องกันจิตใจซึ่งสามารถต้านทานการล่อลวงและควบคุมจิตใจได้ขุนอินทร์ตั้งสติแน่วแน่สั่งให้เกราะสร้างเขตพลังที่ไม่ให้พลังของผีนางตานีเข้ามาแทรกซึมสู่จิตใจเขาได้ ในขณะเดียวกันเกราะยังมีฟังก์ชันในการปรับคลื่นพลังงานเพื่อเข้ากับสถานการณ์ขุนอินทร์ใช้การปรับแต่งนี้เพื่อเปลี่ยนพลังงานจากแสงสีทองธรรมดาให้กลายเป็นคลื่นพลังความถี่ต่ำที่สามารถแทรกซึมผ่านคลื่นพลังงานที่นางตานีปล่อยออกมาเพื่อควบคุมจิตใจของเขาเกราะจะปรับตัวเพื่อให้เข้ากับการโจมตีของนางตานีโดยการปล่อยคลื่นพลังที่สามารถเจาะผ่านม่านพลังแห่งมนต์ดำของนางได้การต่อสู้เชิงจิตวิญญาณ นางตานีไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่ความงามในการล่อลวงเท่านั้น นางยังมีพลังที่ลึกลับในการส่งผลต่อความกลัวในจิตใจของผู้ที่เผชิญหน้าเมื่อขุนอินทร์เริ่มเข้าใกล้นางตานีกล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลแต่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งมนต์ดำเจ้ามนุษย์หนุ่มเจ้าคิดหรือว่าจะสามารถต้านทานข้าได้ แต่ขุนอินทร์รู้ว่าเขาไม่ควรตกเป็นเหยื่อของการล่อลวงทางจิตใจนี้เกราะแห่งสองยุคที่เขาสวมใส่ ทำให้เขาสามารถตั้งสมาธิได้อย่างแน่วแน่ฟังก์ชันในการปรับคลื่นพลังจิตของเกราะช่วยให้เขาต้านทานพลังของนางตานีได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่การต่อสู้ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นผีนางตานีเริ่มส่งพลังแห่งความมืดออกมาจากร่างของเธอมันแผ่ขยายไปทั่วป่าและทำให้พื้นที่รอบขุนอินตกอยู่ในความมืดมิดทันที ขุนอินใช้ฟังก์ชันพิเศษของเกราะในการสร้างเขตพลังงานขยายที่สามารถเปิดทางผ่านความมืดได้เกราะสามารถวิเคราะห์พลังงานที่นางตานีปล่อยออกมาและเปลี่ยนพลังงานของตัวมันเองเพื่อให้เกิดความสมดุลกับพลังความมืดนั้นทำให้ขุนอินสามารถมองเห็นและเคลื่อนไหวได้ในเขตพลังงานที่เต็มไปด้วยความมืดรอบตัวการใช้โดรนและหุ่นยนต์ผู้ช่วยในการโจมตี นอกเหนือจากการใช้เกราะในการต่อสู้ขุนอินทร์ยังเรียกใช้โดรนผู้ช่วยที่ติดตั้งพลังงานป้องกันวิญญาณร้ายโดรนเหล่านี้ถูกตั้งโปรแกรมให้บินลอยอยู่รอบตัวเขาและช่วยสร้างม่านพลังงานที่ต้านทานพลังงานลบจากวิญญาณนอกจากนั้นเขายังสามารถควบคุมโดรนเพื่อปล่อยคลื่นเสียงที่มีความถี่พิเศษเพื่อทำลายสมดุลของพลังงานความมืดจากนางตานีได้ เมื่อโดรนบินเข้าล้อมนางตานีขุนอินใช้ระบบควบคุมของเกราะในการสั่งการให้โดรนปล่อยคลื่นเสียงที่มีพลังในการทำลายพลังงานมนต์ดำคลื่นพลังนี้ไม่เพียงแค่ขับไล่พลังความมืดเท่านั้นแต่ยังทำให้นางตานีสูญเสียการควบคุมจิตใจที่เธอใช้ในการล่อลวงขุนอินเห็นว่าโดรนเริ่มทำงานเขาใช้โอกาสนี้เพื่อปล่อยพลังคลื่นพลังจากเกราะแห่งสองยุคโดยผสานกับพลังงานของโดรนทำให้พลังของเขายิ่งใหญ่กว่าที่เคย การโจมตีด้วยดาบพลังงาน นอกจากพลังในการป้องกันและโจมตีทางพลังงานแล้วเกราะแห่งสองยุคยังมาพร้อมกับอาวุธพิเศษที่ผูกติดอยู่กับเทคโนโลยี และคาถาโบราณขุนอินดึงดาบพลังงานที่สามารถชาร์จพลังจากเกราะออกมาดาบนี้ไม่เหมือนอาวุธใดๆที่เคยมีในประวัติศาสตร์มันสามารถชาร์จพลังงานจากเกราะและปรับเปลี่ยนความถี่ของพลังงานเพื่อให้เข้ากับวิญญาณที่ต้องการโจมตีได้ เมื่อเขาชาร์จพลังงานจากเกราะดาบพลังงานเริ่มเปล่งแสงสีทองที่สว่างเจิดจ้าขุนอินพุ่งเข้าหานางตานีด้วยความเร็วสูงเขาฟันดาบลงไปตรงกลางร่างของนางตานีในขณะที่เธอกำลังพยายามใช้พลังความมืดเพื่อต้านทานการฟันดาบครั้งนี้ทำให้นางตานีร้องกรีดร้องอย่างเจ็บปวดพลังจากดาบพลังงานสามารถจะทะลุผ่านพลังมนต์ดำของเธอและทำลายพลังงานแห่งความมืดที่เธอใช้ปกป้องตัวเอง การจบสิ้นของผีนางตานี นางตานีพยายามลุกขึ้นอีกครั้งเธอส่งเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของดาบพลังงานที่ชาร์จจากเกราะแห่งสองยุคได้อีกต่อไป พลังแห่งแสงและเสียงที่ขุนอินใช้ร่วมกับโดรนได้สร้างผลกระทบมหาศาลที่นางตานีไม่สามารถรับมือได้ ร่างของเธอเริ่มสั่นและแปรเปลี่ยนจากวิญญาณร้ายที่ทรงพลังไปเป็นฝุ่นละอองที่ปลิวไปกับสายลมในป่าลึก การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ขุนอินได้เรียนรู้ว่าการต่อกรกับวิญญาณร้ายไม่ใช่เพียงการใช้พลังอาวุธหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังต้องเข้าใจถึงพลังทางจิตวิญญาณและความลึกซึ้งของธรรมชาติในสิ่งที่เขาเผชิญหน้าด้วย บทสรุป หลังจากขุนอินเอาชนะผีนางตานีได้เขากลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับความภาคภูมิใจและคำยกย่องจากชาวบ้านแต่ภารกิจของเขายังไม่สิ้นสุดเพราะคำทำนายบอกไว้ว่าวิญญาณร้ายเหล่านี้จะกลับมาอีกครั้งในอนาคตเมื่อใดที่โลกเริ่มตกอยู่ในความมืดอีกครั้งขุนอินรู้ว่าเขายังคงต้องเตรียมตัวรับมือกับภัยร้ายเหล่านี้ต่อไปและเกราะแห่งสองยุคจะยังคงเป็นอาวุธที่ช่วยปกป้องโลกจากพลังความมืดในอนาคต ถ้าคุณหลงใหลในตำนานลี้ลับเรื่องเล่าผีสยองขวัญหรือจินตนาการเหนือจริงจากโลกไซไฟอย่าลืมกดติดตามช่องสมุดภาพตำนานโลกเพราะทุกการติดตามของคุณจะช่วยให้เราได้พาคุณไปพบกับเรื่องราวใหม่ๆ ที่ทั้งชวนขนลุกและเต็มไปด้วยปริศนากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกความหลอนและความมันที่รออยู่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ และคืนนี้อย่าลืมเงี่ยหูฟังเสียงรอบตัวให้ดีบางทีสิ่งที่คุณไม่เคยสังเกตอาจจะปรากฏขึ้นใกล้กว่าที่คิด